พวกเราเหล่าพุทธภูมิพวกเราพร้อมหน้าพากันสวดมนต์ พระพุทธพรหมปัญโญ ท่านมีเมตตารวมบุญให้เรา สวดมนต์นี่แหละล้ำเลิศจะชูชาติ พระศาสนา หลวงตามา ท่านคอยขัดเกลากำนักเป็นเบาให้เราภาวนา พุทธังสรณังคัจฉามิ ธัมมังสรณังคัจฉามิ สังฆังสรณังคัจฉามิ
นะโมพุทธายะพระพุทธไตรรัตนญาณมณีนพรัตน์ศรีสหัสสสุธรรมา พุทโธธัมโมสังโฆ ยะถาพุทโมนะ พุทธบูชาธัมมบูชาสังฆบูชา
อคีทานังวรังคันทัง สีวลีจะมหาเถ รังอหังวันทามิทูระโต อหังวันทามิทาตุโย อหังวันทามิสัพพโส พุทธธัมมสังฆปูเช มิ
สัพเพพุทธา สัพเพธัมมา สัพเพสังฆา ภลัปปตา ปัจเจกานันจะยังพลังอรหันตานันจะเตเชนะรักขังพันธามิสัพพโส
พุทธังอธิฐามิ ธัมมังอธิฐามิ สังฆังอธิฐามิ สวดมนต์ก็คือหนทางแห่งความสว่างนิพพานสดใส พุทโธธัมโมสังโฆ ภาวนาไปไตรสรณคม สวดมนต์และแผ่เมตตาหลวงปู่สอนว่าอย่าลืมตัวตายพวกเราจงร่วมกำลังสวดจักรพรรดิไป ตลอดเวลา สัพเพ กำหนดภพภูมิส่งบุญนี้ไปทั่วทั้งสามแดน พรหมา เมืองบน อบายเมืองล่างมนุษย์ทั่วไป ไตรภูมินรกโลการวมโมทนาด้วยกันกับเรา องค์เทพเทวดา ร่วมโมทนาด้วยกันกับเรา ทุกรูปทุก นามร่วมโมทนาด้วยกันกับ เรา เราคนไทยนั้นมีจิตใจเมตตา หลวงปู่สอนว่าให้ภาวนาไตรสรณคม พุทธังธัมมัง สังฆังท่านเฝ้าอบรม ให้เราทุกคน นั้นเตรียมตัวตายให้เราตั้งใจ ให้ทำความดี สร้างบารมีสวดมนต์และภาวนา บารมีนั้นมีอยู่10 ประการทานบ รมีศีลบารมีเนคขมมธรรม ปัญญาวิริยะ ขันติคืออดทน สัจจะบารมี อธิษฐานและเมตตาอุเบกขาบารมี ที่เคยเพียรมาถวายเป็นพุทธบูชาส่งถึงครูบาอาจารย์ เราคนไทยนั้นมีจิตใจเมตตา หลวงปู่สอนว่าให้ภาวนาไตรสรณคม พุทธังธัมมัง สังฆังท่านเฝ้าอบรม ให้เราทุกคน นั้นเตรียมตัวตายให้เราตั้งใจ ให้ทำความดี สร้างบารมีสวดมนต์และภาวนา บารมีนั้นมีอยู่10ประการทานบารมีศีลบารมีเนคขมมธรรม ปัญญาวิริยะ ขันติคืออดทน สัจจะบารมี อธิษฐานและเมตตาอุเบกขาบารมี ที่เคยเพียรมาถวายเป็นพุทธบูชาส่งถึงครูบาอาจารย์
ไม่ต้องใส่เต็มนะครับ
จะได้ส่งต่อไปไม่ต้องเดิน ทางนู้นรับไปต่อ
ใส่รถนะครับ
ส่งมา
โอ้ยดี ดีอย่างนี้ดีไหม ใช้เวลานาน
เอามาทางนี้ดีกว่าครับทางนี้
เปียกเลยครับ ฝุ่นมันเยอะข้างล่างหายใจไม่ออกครับ
เดี๋ยวนะคะ ข้างหนึ่ง เนี่ย เดี๋ยว ข้างเนี้ยคืน ข้างเนี้ยไปมันจะได้ไม่อันนี้เอาคืนเอาฝั่งนี้เอายกของ ฝั่งนู้นยกของฝั่งนี้ยกของมาฝั่งนี้คืนถังค่ะ ฝั่งนี้ยกถัง
ฝากของกล้องทางนี้นะครับ
ด้านนู้นบ้างด้านมานี่มานี่มานี่บ้าง สีวาลีจะมหาเถรัง อาหังวันทามิทุระโต อาหังวันทามิ อาหังวันทามิสัพพโส พุทธธรรมสังฆปูเชมิ นะโมพุทธายะ พระพุทธไตรรัตนญาณ มณีนพรัตน์ ศรีสหัสสะสุธัมมา พุทโธธัมโมสังโฆ ยะถาพุทโมนะ พุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชา อาทิทานังวรังคันธัง สีวาลีจะมหาเถรัง อาหังวันทามิทุระโต อาหังวันทามิทาตุโย อาหังวันทามิสัพพโส พุทธธรรมสังฆปูเชมิ นะโมพุทธายะ พระพุทธไตรรัตนญาณ มณีนพรัตน์ ศรีสหัสสะสุธัมมา พุทโธธัมโมสังโฆ ยะถาพุทโมนะ พุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชา อาทิทานังวรังคันธัง สีวาลีจะมหาเถรัง อาหังวันทามิ อาหัง
มือดิ เดี๋ยวบ้านก็มือ
อาหังวันทามิสัพพโส พุทธธรรมสังฆปูเชมิ นะโมพุทธายะ พระพุทธไตรรัตนญาณ มณีนพรัตน์ ศรีสหัสสะสุธัมมา พุทโธธัมโมสังโฆ ยะถาพุทโมนะ พุทธบูชา
ไหนใหญ่ยกเลย ใหญ่ รอสักครู่
แบตกล้อง ก็นี่ไม่ ไม่เกี่ยวลงล่างเลยก็ได้ครับ
เดี๋ยวช่วยเก็บให้ เดี๋ยวช่วยเก็บ
สีสหัสสะสุธัมมา
งดีจริงๆนั่นแหละพี่สาดไปแรงๆสาดมันขึ้นไป
ทำอะไรครับ
ทางเดียวทางเดียว ทางนู้นทางเดียว
เขียวครับรับฝั่งหลังหน่อย เอา จะเล่นคนนั่นเลยจะเล่นตายแล้ว
เขาบอกว่าเอาสักทีเดียวค่ะหนัก
ถังได้อยู่ถังได้อยู่เลย ที่ล้น
ใส่มาด้านนี้ครับใส่มาด้านนี้
พี่มดข้างบนตักยากแล้ว ทำงาน
ไม่เอาขึ้นหรอกไม่เอาขึ้นหรอกจะได้แรง ตักมา
สาธุสาธุ เนี่ย นางแบบหน้ากล้องอะ สีสมรอมรรัตนบุรีแล้วไปเข้า <laughs> แล้ว
อันนี้เบื้องหลังของความอร่อยค่ะ เอามายิ้มหน่อย
ต้องให้นะต้องให้ด้วย ต้องให้ม้าด้วยเนี่ยไม่ใช่ถ่ายไปแล้วไม่ให้ม้าเลย
อาม่า ไอ้พี่มาม่า ฮะ ก้อนครึ่ง มาค่ะ
สุกดีเลยมันจะกินเลย
เว้ย
ไม่เอา ว่าใครวะ
แล้วเมื่อไหร่จะอิ่มพอดีเนี่ย บาร์บีคิว8บะหมี่2
ใครวะ ไม่ได้
ไปแค่นี้ก็ได้เพราะว่าทุกอย่างปรุงหมดแล้ว
<laughs>
นะ